โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ คลิปนี้ต้องทำเป็นคลิปแยกและเป็นคลึงเน้นทีมเดียวครับ ไปที่เวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ ฟุตบอลลีกของนอร์เวย์สตอมก็อตเซตอันดับ สี่ จะเปิดบ้านเจอกับออสอันดับ เก้าเจ้าถิ่นเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ แต้มครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้อาเลซุนมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ เฮอร์มานสเตนเจลกองหน้าเป็นลาสซาเวนเซนนะครับ เป็นตัวหลักในขณะที่ออสสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแชมป์เก่าอย่างโบโดกริมมา สามสอง นะครับ มีมิลานโยโตวิชกับคอราดวัลเลมเป็นตัวทีเด็ดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันซอมก็เซตเอาชนะไปกลับเลยครับ เกมในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้สตอมก็เซตเป็นต่อครับ คือไม่ต้องแปลกใจนะครับ แม้ว่าฟอร์มช่วงหลังออสจะดีกว่าครับ พวกเขาออสเนี่ยชนะ สามจากสี่ เกมหลังสุดในขณะที่สตอมก็เซตแพ้ สองจาก สาม เกมหลังสุด แต่ว่าสตอมก็เซตเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากนะครับ ถ้านับเฉพาะเกมในบ้านสตอมก็เซตชนะมา สี่ เกมรวด แล้วส่วนใหญ่ชนะขาดด้วยนะครับ เอาง่ายๆว่าดุดันในบ้านครับ เกมนี้ยังน่าเชียร์สตอมก็เซตเป็นบอลต่อครับ ผมว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะแน่อย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ ให้เชียร์สตอมก็เซตเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย